พูดว่ายังไงนะคะช่างอรัญคะ
ฮะเอาแล้วเหรอ
ก็ว่าอย่างนี้ค่ะอะไรนะ อ๋อ
เอาแล้วเหรอ
พร้อมเมื่อไรก็โทรมา
พร้อมเมื่อไหร่ก็ทักมาครับ
อ่ะพร้อมเมื่อไหร่ก็ทักมาหรือว่า
จองไว้ก่อน
จองไว้ก่อนก็แล้วกัน ใช่ไหมคะช่างอรัญคะ
ครับผมสวัสดีครับ
วันนี้ อี พีอะไรคะ
วันนี้อ่ะ อี พี เท่าไหร่นะ
หกสิบสี่
หกสิบ ใส่สี่สามสามสี่หกสี่นะ
หกสิบสี่ค่ะ ค่ะ
โอเค
น่าจะนะคะ
คิดว่า
ฮะ
สรุปแล้วไม่จำไม่ได้สักคน
ไม่ยังไม่ได้ไปเปิดดูเขาไม่เป็นไรหรอกนะหน้าหกสิบสี่ก็หกสิบสี่
ต้องถามไอ้ตัวเล็กเนี่ยตัวเล็กไม่อยู่วันนี้ให้
ไปโรงเรียนแล้วค่ะ กราบสวัสดีท่านลูกค้าใจดีค่ะท่าน เอฟ ซี ผู้น่ารักค่ะ เดี๋ยวช่างรันอย่าพึ่งนะคะขอดูก่อน
ครับ
ขอช้าๆแบบอย่างนี้เลยแบบ
วันนี้เอายาวๆหน่อย
เล่มเดียวเล่มเดียว
เล่มเดียวเลย
อ่า แล้วก็พรุ่งนี้ก็รีวิวเล่มอื่นต่อ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ช่างรัน
ครับ
ดิฉันมีงานให้ทำ
ยังไงเหรอ
ก็ เดิมๆอะค่ะ น่าจะนึกออกนะคะ บ้านมันยังไม่โล่งเตียนเท่าไหร่ เราก็จะต้อง
งานเข้า งานเข้าอีกแล้ว
ก็ธรรมดา เป็นช่างก็ใช่เป็นชาวสวนก็ใช่ เป็นแผนกอะไรนะ ช่างเราเป็นแผนกเก็บกวาดไง ใช่ไหมคะ
อ๋อ
ท่านลูกค้าคะสนใจเล่มไหนแคปมานะคะยังไม่พร้อมก็จองไว้ก่อนได้ใช่ไหมคะช่างรันคะ
จองได้ครับจองได้
ค่ะจะได้เก็บไว้ให้นะคะ
จองได้
ไปเลยค่ะช่างรันเล่มไหนดีจ๊ะ
มาวันนี้เล่มใหญ่เลยครับวันนี้เล่มยาว
โอ้โห
ยาวครับ
นึกว่าไม่ขายนึกว่าจะโชว์อย่างเดียว
อ่าขายซี สนใจก็ทักมา ไม่ใช่เซเว่นนะครับ
<laughs> ไอหิวเมื่อไหร่ก็ทักมานะคะนี่สนใจก็ทักมาใช่ไหมคะ
ครับผมอันนี้เป็นใบเลื่อยเยอรมันนะครับ เป็นเหล็กใบเลื่อยเยอรมัน หมุนให้ดูก่อน นะครับ เป็นงานผิวไฟนะฮะผิวไฟ สนิมจะช้าหน่อยสนิมจะขึ้นช้าหน่อยงานผิวไฟอ่ะ นะครับ ด้ามเป็นไม้ประดู่นะครับกลึง ใบมีด ยาว โอ้โหหมดใบบรรทัดเลยเหรอ
แล้วถ้ายาวกว่านี้ก็มีนี่คะช่างรันไปเปลี่ยนมาเลย
มีครับแต่พอดีครับสิบแปดนิ้วนะครับ
อ๋อค่ะ
ยาวสิบแปดนิ้วหนึ่งไม้บรรทัดสิบแปดนิ้วพอดีเลยครับ ใบกว้าง หนึ่งจุดห้า นะครับใบกว้าง หนึ่งจุดห้า สันหนา ห้าจุดห้า มิลนะครับ สันหนา ห้าจุดห้า มิล ส่วนด้ามยาวทั้งหมดสิบ สิบสามนิ้ว ด้ามยาวสิบสามนิ้ว
น้ำหนักไม่ไหวมั้ยคะ
น้ำหนักสวยกำลังพอดีมันเป็นมีดยาว
<laughs> เรื่องเลยดิฉันว่า
ไม่ใช่เป็นดาบนะครับเป็นมีดนะครับ
วางตาช่าง วางเขาเรียกมีดดาบ
น้ำนามิดาบ
เขาเรียกมีดดาบ
น้ำหนักแปดร้อยสี่สิบเก้ากรัมนะครับยังไม่ถึงยังไม่ถึงกิโลเท่าไหร่สบายสบาย
โอ้เลขสวย ช่างรันเหล็กอะไรนะคะ
ใบเลื่อยวงเดือนเยอรมัน
ราคาค่ะ
ตัวนี้ผมสงวนไว้ที่ สองพันห้าร้อยห้าสิบ
สองพันห้าร้อยห้าสิบค่ะ
ครับสองพันห้าร้อยห้าสิบ
ทดสอบไหมคะ
เดี๋ยวจะไปถางป่าให้ดูเลยเพราะว่าอันเนี้ยสำหรับงานลุยๆได้นะฮะ
โอเค ค่ะเชิญค่ะ
ลุยได้สบายสบาย
ดิฉันไปไปใส่หมวกกันน็อกก่อนไหมคะ
ไม่ต้อง นี่ไงฟันทิ้งไว้
อยู่ใกล้ๆอย่างนี้แล้วซูมให้นะคะ
มาใกล้ๆก็ได้
กลัวดิฉันกลัว
เพราะว่า ไอ้มีดยาวๆพวกนี้มันไปไว้ลุยป่าอย่างเนี้ย ครับ
เท่าไหร่นะคะช่างอรัญคะ
มันจะมองเห็นไหมอ่ะ
เห็นค่ะซูมเรียบร้อยค่ะปลอดภัยด้วยค่ะ
หนึ่ง สอง ผ่านแล้ว
ขาดแล้วโอ้นับด้วยเหรอคะวันนี้ สองจึ๊กก็ขาดเลยเหรอคะ
สองจึ๊กสามจึ๊กก็ขาดแล้ว
โอ้ ท่านรู้ท่าน เอฟ ซี บักเติบอะค่ะบอกว่าต่อไปตรงนี้ก็จะโล่งเตียนเลยค่ะ
ก็คิดคิดว่าอย่างนั้นแหละครับ อืม เอาสับอีกรอบนึง สบาย
นี่
อัดได้เต็มที่ครับ
เออพูดถึงว่าเข้าป่าก็พอดีเลยเนาะ ถางถางถางอะไรต่างๆเนี่ยนะคะช่างรันคะ
ฮะถางต่างๆ
เออ
ถางอะไรครับ
ถางก็ไปเถอะค่ะมีอะไรให้ถางก็ถางก็ไปค่ะ ทำด้ามมีดได้ไหมคะไม้เนี่ยค่ะที่ช่างอรัญฟันเนี่ยค่ะ
อันนี้เป็นไม้
ไม้คูณ
ไม้คูณ
ทำได้ไหมคะ
ไม่ได้เออมันอ่อน
อ๋อ
นี่นะครับเอาละเหนื่อย
เอาพอแล้วเหรอเอาไว้ continue ต่อไปเล่มอื่นเล่มอื่นบ้าง
แต่พูดถึงว่าเล่มยาวๆมันก็โอเคนะฝันสูง สบายสบาย
นี่เดี๋ยวก่อนช่างอรัญแป๊บนึงขอซูมเล็กลงมา มาค่ะ โชว์อีกทีนะคะ
หวดได้เต็มที่
สองพันห้าร้อยห้าสิบเหรอคะ
ครับ
ต่อหน่อยได้ไหมคะ
คุ้มค่าเหนื่อยไหมเนี่ย
นี่เศร้า หอบเลย
นี่นะครับ สบายสบายนะครับ
อือหือคมจริงนี่นา
นี่นะฮะ นี่นะครับ
เหล็กอะไรนะคะลืมอีกละ
ใบเลื่อยเยอรมัน
โอ้
นะครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบ
หวดได้เต็มที่เลยไม่ต้องห่วง
เอาอย่างนี้ด้วยกันค่ะช่างรันคะดิฉันไม่ลดราคา แต่ว่าให้ท่าน เอฟ ซี มาต่อเอง ท่านลูกค้ามาต่อเอง
ต่อเอง
ค่ะ
อ๋อ
ถูกใจก็ให้กันไป เพียงบางทีท่านลูกค้าบอกว่า
ถูกใจให้ฟรีเหรอ
ไม่ใช่ ถูกใจราคาก็ลดกันไป แล้วก็
อ๋อ
ถ้าท่าน เอฟ ซี บางท่านสงสารให้ทิปก็มีนะคะ
อืม
ใช่ไหมคะ
ค่าเหนื่อยใช่ไหมค่าเหนื่อยผมใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอเค
โอเคค่ะ สองพันห้าห้าสิบ
ครับ
แล้วก็ต่อราคาหลังไมค์ได้
ต่อได้นิดหน่อย
นิดหน่อยค่ะ
โอเค
โอเคค่ะ
ยังพอยอมรับได้
โอเคค่ะ
ครับผมสำหรับวันนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ กดกด
ติดตาม
ติดตามกด
กระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ
กระดิ่งแจ้งเตือนกด
ค่ะ
ไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ